はい君がいてくれて。
สวัสดีกันนะทุกคน เรามาอยู่กับเกนนอมเฟรมช่วงท้ายของ 72 เฟรมนั่นแหละครับ รอบนี้มาอยู่กับตัวที่ 66 Kimaris กัน เครื่องตระกูลบัวโดอิน ปัจจุบันเป็นของกาลิเลโอบัวโดอิน ในอดีตเป็นของกากินบัวโดอินนั่นเองนะครับ เขาเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นผู้ชายชัวร์ๆป้าบ แล้วก็เป็นผู้นำรุ่นแรกด้วยนะ ตัวเครื่องได้ถูกเก็บไว้ที่ศูนย์บัญชาการชั้นใต้ดินวิงกอฟนั่นเอง เป็นเครื่องที่เน้นแทงมากกว่า แต่ก็เราเห็นมีฟันอยู่บ้างแหละ ถ้าอาวุธหลักมันไม่ตกหล่นซะก่อนนะ น่าจะได้ไอเดียมาจากการชนทวน ซึ่งการชนทวนอ่ะมันเป็นกีฬาอย่างหนึ่งของพวกเราอัศวินในยุคกลางนะ แต่นักบินคนปัจจุบันน่ะแทงไม่เห็นเคยโดนบ่อยสักเท่าไหร่เลย ก็มีแทงโดนอยู่บ้าง แต่ก็วืด สงสัยคงต้องไปฝึกแทงมาใหม่แหละนักบินคนเนี้ย เลยกลายเป็นว่าจะมีพลังโจมตีที่สูงนะ ถูกออกแบบลักษณะเป็นอัศวินตามการอ้างอิงของปีศาจตนเอง ตรงกลางส่วนหัวได้ติดตั้งเซนเซอร์เอาไว้ เป็นเซ็นเซอร์ที่มีความแม่นยำสูงมาก แต่ว่าในอนิเมะไม่รู้นะว่ามันสูงแค่ไหน เพราะก็ไม่ได้มีการบอกรายละเอียดในณส่วนนี้ ซึ่งก็จะมีเกราะที่ปิดตรงส่วนนี้เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มันถูกทำลายนะ ถึงแม้ว่าจะมีพลังโจมตีที่สูงก็จริงนะ แต่ว่าในเรื่องของการเจาะเกราะเนี่ยประสิทธิภาพมันต่ำมาก อ้าวซะงั้นนะ ต้องเข้าใจว่าตอนที่กระทอนมันสร้างใหม่ๆอ่ะ ตอนนั้นมันต้องรีบใช้ด่วนมากนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้มีการเช็คประสิทธิภาพของตัวอาวุธเนี่ยดีถี่ถ้วนเท่าไหร่ แล้วเพื่อเป็นการแก้จุดบอดของตรงนั้น ก็เลยได้เพิ่มตัวท่อขับดันตรงขาแล้วก็ไหล่ทั้งสองข้างเข้าไป เพื่อเพิ่มความเร็วให้กับการเจาะให้มีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น ตัว cockpit จะอยู่ด้านบนของกลางอก แต่ว่ามันจะเป็น cockpit เวอร์ชั่นใหม่นะ ไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นที่ใช้ยานเปรตเลยทำให้นักบินน่ะปกติที่ไม่ได้ติดตั้งระบบยานเปรตสามารถขับเครื่องนี้ได้ แน่นอนนะว่ามีระบบพื้นฐานเหมือนกับเครื่องอื่น และไอความสามารถปลด limiter ออกมันก็สามารถทำได้เหมือนกัน จริงๆอะระบบมันก็ดีแหละทำไมมันไม่ใช้วะทั้งที่มีระบบดีขนาดนี้เนี่ย หรือเพราะระบบกากหรือเปล่านะ อันนี้บอกว่าไม่ใช่นะ จริงๆอะระบบมันเก่งอยู่แล้ว ถ้าระบบไม่เก่งอะนักบินคนอื่นมันคงไม่ใช้กันหรอก เพียงแค่ว่านักบินปัจจุบันน่ะไม่ชอบระบบนี้นะอย่าว่าแต่ไม่ชอบเลย ไม่ชอบหุ่นนี้ด้วยซ้ำเลยไม่มีการโชว์ให้เห็นในอนิเมะแต่ว่าในเกมมันมีให้เห็นกันอยู่ ตอนนั้นเจ้าตัวก็ยังขับชวานเบเกลอยู่นะ ที่ไปต่อสู้กับบาบาทอสแล้วก็แน่นอนว่าพ่ายแพ้กลับมานะ แถมได้รอยแผลแล้วก็ปล่อยพวกบาบาทอสหนีไปได้ ก็ถือว่าเป็นความเจ็บใจที่เจ้าตัวยอมรับไม่ได้นะ สร้างทั้งบาดแผลแล้วก็ความอับอายเอาไว้ เจ้าตัวก็เลยแน่นอนว่าทนไม่ไหวแล้ว เอาของจริงซะหน่อยนะ ก็เลยงัดเอา Kimaris ออกมาใช้งานซะเลย เลยกลายเป็นศึกไล่ล่าของ Gundam Frame ไปซะงั้น แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเก่านะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันผ่านมาหลายปีอะประสิทธิภาพมันก็เลยลดลงไปเยอะ ก็เลยต้องมีการบำรุงใหม่นะทำให้ประสิทธิภาพมันกลับมาดีเหมือนเดิม แต่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือการขับด้วยแหละว่ามันจะเก่งไหมหรือว่ากาก ถ้าคนขับมันเก่งก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เกิดคนกากนี่ก็แพ้ตามบายไป แต่ว่าก็ดันถูกขัดขวางอีกแหละ ต่อให้ใช้เครื่อง Gundam Frame เหมือนกันมาสู้กันก็เถอะ เลยพลาดไปอีกแล้ว หลังจากนั้นก็มีการบำรุงใหม่อีกรอบนึงนะ แต่ว่าทางบาบาทอสนี่เตรียมรับมือไว้แล้วแหละ ก็เลยกลายเป็นว่าแหมรู้เท่าทันกันนะ ไม่มีใครว่าได้เปรียบเสียเปรียบหรอก แถมแน่นอนว่าตอนที่บำรุงครั้งที่2เนี่ยก็เกือบจะเสียชีวิตเพราะอาวุธตัวเองแล้วแหละ เพราะว่าดันทำอาวุธหลุดมือนะ แล้วบาบาทอสมันก็อยู่ใกล้อาวุธกับของเจ้าตัวพอดีแหละ แล้วบาบาทอสมันก็จับโยนอาวุธของเจ้าตัวมาปาใส่ตัวเองนะ แต่โชคดีที่อายนั้นมารับการโจมตีเอาไว้แทน ก็เลยรอดตัวไป ส่วนบาบาทอสนี่หนีรอดไปได้อีกตามเคยแหละ แน่นอนว่าในเวลาต่อมาหลังจากลงไปบนโลกแล้วนะ ก็บำรุงใหม่อีกรอบนึง เพื่อให้มันเหมาะสมกับบนโลกมากขึ้น กลายเป็น Kimaris Trooper ตัวเกราะได้มีการถอดออกใหม่ให้มันดูเพรียวบางมากขึ้น แล้วก็ความคล่องตัวมันก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะ ส่วนหัวมีการปรับดูใหม่ให้เป็นเหมือนกับอัศวินมากขึ้น มีกระโปรงหลังที่มีการติดเอาไว้นะ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของฟอร์มนี้เลยก็ว่าได้ เอาจริงๆนะไอ้กระโปรงหลังนั่นอ่ะ ผมนึกถึงอะไรตั้งอย่างจำชื่อไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่มีกระโปรงหลังแบบเนี้ย แล้วก็เก็บ funnel เอาไว้ มันเหมือนกันอันนั้นจริงๆอ่ะ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นของตัวอะไร ชื่ออะไรนะ ซึ่งตรงกระโปรงมันจะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้แปลงร่างนะ ซึ่งก็มีลักษณะเหมือนกับขี่ม้า ส่วนเท้าในโหมดแปลงร่างนั้นจะมีการเคลื่อนไหวแบบลอยตัว ก็ทำให้สามารถสไลด์ได้ แถมสามารถพับเก็บได้ ซึ่งฟอร์มเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้งบนโลกหรือว่าอวกาศก็ได้ แต่ว่าถ้าใช้ในอวกาศมันจะดู work กว่านะ แน่นอนนะว่าก็ไปต่อสู้อีก แล้วก็แน่นอนต่างคนต่างอัปเกรดกันมา จัดของจัดเต็ม ก็สู้กันอย่างดุเดือด งัดของใหม่กันมาใช้นี่ ไม่เกรงใจอะไรเลยนะ ใช้กันอย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียว แต่ว่าด้วยความโชคร้ายอีกแล้ว ก็โดนขัดขวางอีกนะ แถมยังโดนเพื่อนเต็งเนี่ยหักหลังทรยศโจมตีแทงหลังเข้าให้อีก แหมก็เป็นผู้ชายที่โชคร้ายตกอับ แต่โชคดีนะที่เจ้าตัวนั้นเขารอดมาได้นะ เลยไปโผล่ต่ออยู่ในภาค2 แต่ว่าโผล่มาช้าหน่อย มีอุปกรณ์เสริมอย่าง Booster Unit ที่แน่นอนว่าเราจะเห็นช่วงหนึ่งใช้ในอวกาศ เป็นตัวเพิ่มความเร็วให้สามารถทะลวงเนี่ยได้ดีมากขึ้น
แขน sub arm ช่วยจับอาวุธได้ อย่างเครื่องนี้ใช้จับด้ามทวนของตัวอาวุธหลักนั่นเอง เป็นอุปกรณ์เสริมของฟอร์ม Trooper
มีอาวุธอย่างกันเนียแลนที่เป็นระยะกลางนะ ก็เป็นทวนที่มีปืนติดไว้ทั้งสองข้าง ใช้ได้ทั้งยิงหรือว่าจะพุ่งทะลวงใส่ก็ได้ เป็นอาวุธหลักของในฟอร์มแรกเลยนะ Destroyer แบบเดียวกับของกันเนียแลนเลยนะ เป็นการโจมตีแบบเดียวกันเป๊ะ ต่างกันแค่รูปร่างลักษณะเท่านั้นแหละ ซึ่งชิ้นเนี้ยจะมีความเทอะทะมากกว่านะ แถมรูปร่างก็ดูแปลกๆนะ เอาจริงๆนะ อันเก่าอ่ะ มันยังจะดูดีกว่านะ ถึงแม้ว่าจะเรียบง่าย แต่ว่ามันจะดูมีประสิทธิภาพมากกว่าในการทะลวงเยอะเลยอ่ะ ก็เป็นอาวุธหลักของในฟอร์ม Trooper Slash Disc เลื่อยจานบินนะ ที่ทำมาจากโลหะแบบเดียวของ Gundam Frame เป๊ะเลย เลยสามารถสร้างความเสียหายให้กับเกาะนาโนไนเมียดได้นั่นเอง เป็นอาวุธเสริมของฟอร์มแรกเนี่ยแหละ Combat Knife เป็นมีดที่เก็บไว้ด้านหลังนะ เป็นอาวุธเสริมฟอร์มแรกเหมือนกัน คิวโล่ป้องกันที่สามารถใช้ทั้งป้องกันแล้วก็ที่เก็บอาวุธเสริมได้ด้วย เป็นอาวุธเสริมของฟอร์ม Trooper Saber เป็นดาบเล็กที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับอัศวินนะ ก็จะเก็บไว้ตรงตัวโล่นั่นแหละครับ เป็นอาวุธเสริมอีกชิ้นที่ใช้ในฟอร์ม Trooper นั่นแหละ กาเอริโอ บัวโดอิน เป็นลูกชายของแกสเล่ บัวโดอิน ผู้นำตระกูลคนปัจจุบันเนี่ยแหละ เราก็จะเห็นในภาค 2 นั่นเองนะ แล้วก็ยังมีน้องสาวที่ชื่อว่าเอมิเลีย บัวโดอินอยู่ ในอดีตเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของแมกกิลิสแล้วก็คาต้าด้วย ซึ่งในวัยเด็กของพวกเขาอ่ะก็มีการเล่นสนุกสนานกันนั่นแหละ แต่ว่าแมกกิลิสก็ไม่ค่อยได้สนใจเล่นกับพวกเขาเท่าไหร่หรอก ก็เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นเยอะมากกว่านะ แล้วพอโตมาเนี่ยแมกกิลิสกับกาเอริโอก็ได้ทำงานด้วยกันนะ แต่ว่าเขาเป็นแค่ผู้ช่วยของแมกกิลิสเท่านั้นแหละ แต่ว่าปัจจุบันก็เป็นคู่กัดกันแล้วนะ แล้วในภาค 2 แน่นอนว่าแมกกิลิสก็เสียชีวิตเพราะว่าโดนกาเอริโอจัดการเรียบร้อยไปแล้ว และเจ้าตัวก็เป็นคนที่เกลียดชังต่อระบบยานเปรตมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผิดมนุษย์มนาซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปของกันดั้มฟาวลอสอ่ะ ไปดูกันก่อนได้ เพราะว่าในนั้นมีการอธิบายถึงระบบยานเปรตไว้แล้วนะ ในอนิเมะเราก็เลยได้เห็นว่ามีการไล่ล่าพวกมิคาซึกิบ่อยมาก
Kimaris เป็นปีศาจตัวที่ 66 เป็นอัศวินขี่ม้าดำ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งขุนนางนะ เป็นทั้งผู้หาสมบัติลับ แล้วก็เป็นผู้สอนภาษาตากาสะ พากย์เสียงโดยคุณมัตสึคาเซะ มาซายะ นอกจากนี้ยังพากย์เสียงให้กับอนิเมะเรื่องอื่นอย่าง โค้ดกีอัสภาคอากิโตะผู้ถูกเนรเทศ พากย์เสียงเป็นฮายุกะแชง แล้วในแวนการ์ดภาคจีก็ยังพากย์เสียงให้กับคาซึมิโอนิมารุ
อนิเมะซีโร่ก็จบเพียงเท่านี้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลากันไปก่อนนะ อย่าลืมไปกดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ดูคลิปผมกันเยอะๆเพื่อให้ผมมีเงินแดกในวันกินข้างหน้านะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้ากับอะไรก็ไม่รู้นะ ไปละ บ๊ายบาย